สวัสดีครับ มื้อนี้สิพา ไปซื้อของ ร้านไทยครับ ไปซื้อน้ำปลา ซื้อผัก ซื้อของอยู่ของกินครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าครับว่าราคา ของ ไทยในเกาหลี สินค้าตัวใดสิมีราคาจักบาทครับสิต่างกับ อยู่ไทยเรา หลายปานใด ไปเบิ่งกันเลยครับ มาครับแล้วเราก็มาฮอดร้าน นะครับ นี่จะเป็นมะฮุ่งนะครับ ฮุ่ง มะละกอ พอดี 4,200 วอน ก็จะอยู่ประมาณสัก ประมาณ100กว่าบาทครับ ประมาณ100กว่าบาท120 บาทประมาณนี้ครับ120 130 บาท ลูก 8,000 8,200 วอนก็มีครับลูกใหญ่ลูกน้อยแล้วแต่มักนะครับ ลูกม่วงตัวนี้จะเป็นลูกม่วงน้ำดอกไม้มั้งครับสงสัยจะเป็นน้ำดอกไม้100กว่าบาทเท่ากันครับหน่วยนึง แต่เป็นบ้านเฮาโอ้ยย่างหากินนำเรือนไผก็ได้ เป็นผัก ตัวนี้เป็นสะระแหน่ สะระแหน่น่าจะ3ถุง 5,000 ครับประมาณ150 บาทบ้านเฮาได้3ถุง140มีทุกอย่างมาม่า โจ๊ก มาม่าน่าจะซองละ600 บาทครับ600 วอน600 วอน ประมาณสัก15 บาท มีทุกอย่างนะครับชูรสน้ำปลาร้า หน่อไม้น้ำส้มขวด ไม่ดูบ่อยซอสหอยมีเบิดซุแนวครับ แต่ว่าตอนนี้พวกนี้ของไอ้นายพลเองจะซื้อเข้าใน บ้านครบทุกอย่างแล้วเนาะครับก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อ แต่ว่ามาแต่ละเที่ยก็สิเบิดหลายแหน่แต่มื้อนี้เราสิมาซื้อผักครับ มีซื้อผักซื้อของกินขนมเล็กๆน้อยๆครับ โซนนี้จะเป็นโซนของแห้งในของแข็งครับ จะเป็นตีนไก่ ตีนไก่นี่7,000วอนก็ประมาณ สัก100กว่าบาทนะครับ160 บาท 170 บาท
Xào á. Ăn phở tại vì nó là dạng
เป็นปลาทู ซื้อปลาทูกับหอย หัวหอยเชอรี่ครับจะเป็นแบบ ใส่แข็งมาแล้ว โซนนี้จะเป็นของ น่าจะของเวียดนามขนมครับขนม น่าจะของเวียดนามหลายครับส่วนมาก ตัวนี้จะเป็นไข่เป็ด ไข่เป็ดนี่บ่รู้นะครับว่าเพิ่นขายแบบใด จะต้องถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
Là chị còn phải xào quá cũng có hàng thấy không? Ăn thử mình có phá hay là mình có phá không?
ไปเดี๋ยวตัวนี้เพิ่นเองสิ ขออนุญาตซื้อของจะเข้าครับ เดี๋ยวสิไปสรุปอยู่ที่บ้านนะครับว่า ของตัวใดราคาเท่าใดครับ ไปขออนุญาตนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ ฮอดห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อยหลายครับหอบ ย่างไกลจนเมื่อย มาเบิ่งกันครับว่าผมได้หยังมาแหน่ ตอนนี้จะเป็นรสดีครับ รสดีซองนี่5,000 วอนครับ 5,000 วอนก็จะเป็นเงินไทยประมาณจัก125 บาทครับ ซองใหญ่เติบอยู่ กินได้เป็นดินแปะเดียนนะครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาขวดนี้อยู่ 2,500 วอนครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็สิประมาณจัก50 บาทครับ ประมาณนี้แหละครับคร่าวๆเอาก็บ่เป๊ะซุอย่างเนาะครับ ก็ ตัวผมเองก็ตีคร่าวๆเอา กะทิครับกะทินี่จะกล่องละ 2,000 ครับเป็นกล่องน้อยนะครับ กล่องน้อย2กล่อง 4,000 ครับ2กล่อง 4,000 วอน 4,000 วอน อะไรเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ100เกือบ100ครับ เกือบจะ100 บาท ต่อไปก็จะเป็นเส้นขนมจีนครับเส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้นนี่จะเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ เป็นแบบ เขาจะบีบมาสำเร็จรูปมันแข็งครับแข็งแล้วเราก็ต้องมาลวก ลวกจนจะได้กินครับแต่บ่ลวกก็บ่ได้กินครับ เส้นแข็ง ผมซื้อมานี่3ห่อครับ ห่อละ 2,000 ครับ ห่อละ 2,000 ก็เป็น 6,000 วอนก็สิประมาณ150 บาทครับ ที่เป็นคร่าวๆเลย บ่เป๊ะนะครับ ปลาทูแพ็คครับ ปลาทู2ตัว2ตัวนี่ 6,000 วอนก็สิประมาณ150 บาทครับ ปัจจุบันเฮาก็สิ เข่งละ25 บาทครับ แต่อยู่นี่ก็150 บาท ประมาณนี้ครับ หอยครับหัวหอย น่าจะเป็นหอยปังครับนี่ บ่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเขามี โลโก้มีรูปให้เบิ่งมันหอยอิหยังผมก็บ่รู้ แต่คิดว่ามันกินได้ครับเพราะจั่งเฮ็ดมาขาย 6,000 วอนคือกันครับ ราคาเดียวกันเลยกับปลาทูครับ ประมาณ150 บาท ตีไปคร่าวๆครับ จะเป็นหน่อไม้ครับหน่อไม้ลวก หน่อไม้ลวกนี่อยู่ประมาณสัก 3,000 วอนได้ครับ 3,000 วอนตีเป็นเงินก็เกือบคร่าวๆนะครับ ประมาณสัก70 บาท ประมาณ70 บาทได้ครับ ได้หลายอย่างหลายแนวนะครับ เป็นผักดองครับ ผักดองตัวนี้อยู่ 2,000 ครับ 2,000 วอน ประมาณสัก 2,000 วอนนี่ก็สิ อยู่ประมาณสัก40 กว่าบาท50 บาทครับประมาณนี้แหละ ตีไปคร่าวๆบักดันดองครับ ดันดองไว้แต่กินส้มก็บ่ส้มนะครับแต่กินแจ่ว คิดว่านะครับ 3,000 ครับ 3,000 วอน 3,000 วอนก็ประมาณสัก70 บาทครับ70 กว่าบาท ปลาหมึกครับ ปลาหมึกแช่แข็ง ตัวนี้ก็ 6,000 เงินนะครับ150 บาท แพ็คหนึ่ง สิมีปลาทับทิมครับตอนนี้ปลาทับทิมอยู่ สองตัวนี่อยู่7,000ครับ ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับ ก็ ถือว่าถูกครับสองตัวแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ครับตัวบ่ใหญ่ พอทอดแซ่บๆนี่แหละครับ7,000วอนก็สิประมาณสัก100 160 170นะครับ ก็พอซื้อครับซื้อมา แช่แข็งไว้จั่งบ่ได้ไปหาซื้อ ดูนะครับไปเทื่อเดียวก็คือ กินได้ประมาณสัก อาทิตย์หรือ10มื้อครับ ตอนนี้จะเป็นน้ำจิ้มไก่ครับน้ำจิ้มไก่บ่ได้โฆษณานะครับนี่ คือ สิมาเบิ่งราคาของ ในเกาหลีครับว่าเพิ่นสิขายกันราคาเท่าใดบ้านเฮาเท่าใดผมก็บ่ฮู้นะครับ แต่อยู่นี่น้ำจิ้มตัวนี้อยู่ 3,000 วอนครับประมาณ70บาท ขวดละ70บาทได้ครับถ้าเป็นอยู่ไทย เทียบราคาเงินวอนนะครับ ก็บ่เป๊ะเด้อครับ ผมก็บ่ได้เป๊ะครับก็ไล่พอคร่าวๆตัวนี้จะเป็นเกี๊ยวครับ สิมาทอดแกมกินกับตำบักหุ่งหรือกินกับไอ้น้ำจิ้มไก่เมื่อกี้แหละครับ ทอดห่อฮอทดอกก็ได้ห่อหยังก็ได้ทอดตัวเพียวก็ได้ครับแซ่บคือกัน ตอนนี้อยู่6,000นะครับ 6,000 วอน150 บาทตีไปคร่าวๆเบิดนะครับแต่เป็นผักบ่นี่ เอาเบิ่งผักเขาจะถูกมากนะครับ อันนี้น้ำมะพร้าวเพิ่นแถมนะครับนี่ เพิ่นว่าซื้อน้ำเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยแถมให้ ของแถมครับแซ่บๆดิเพิ่นว่าของแถม น้ำมะพร้าว ถั่วงอกครับถั่วงอกบ้านเฮา 1,000 วอนครับ25 บาทครับ สดนะครับ ตอนนี้ซื้ออยู่ร้านเกาหลีครับเพราะว่า อยู่ร้านเกาหลีเขาก็มีขายกันว่าใกล้บ้าน ถ้ามันหิวมาแต่ร้านไทยนั่นก็เมื่อยครับมันหนัก ประมาณ25 บาทครับ ตัวนี้เป็นทิชชู่เปียกนะครับซื้ออยู่ร้านเกาหลี มาครับกระชาย เอาบักทั่วครับบักทั่วทั่วนี่แพ็คละ 4,000 นะครับถูกมากเลยครับ ก็ถือว่าซื้อได้ถูกครับ 4,000 แพ็คละ 4,000 วอน ซื้อละ2แพ็คครับ เป็น 8,000 วอน 8,000 วอนนี่ก็ ประมาณสัก ตีคร่าวๆก็สิ190ครับประมาณนี้แหละเอา เกือบ200แล้วไปครับ2แพ็ค ก็กำบ่ใหญ่ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิกำละ20 บาทครับ กำละ10 บาท ประมาณกำละ10 บาทแหละครับ10-20 บาทเนี่ยนะครับบ้านเฮา มันก็ต้องซื้อกินครับ ถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้กิน มากินแต่ของบ้านเขามันก็บ่แซ่บครับ มาเบิ่งผักกันครับบัดนี้ บักหุ่งครับ บักหุ่งนี่หน่วยละ 5,600 วอนครับ ก็ตีถ้าเป็นเงินไทยเราก็สิอยู่ประมาณจัก100 140 130 บาทหน่วยหนึ่งครับ แล้วมันอยู่บ้านเฮาอยู่ไทยเฮาก็ขอกันกินก็ได้ครับหน่วยส่ำนี้ <laughs> อยู่นี่อิหยังก็เป็นเงินครับต้องซื้ออย่างเดียว มีแต่แนวแพงครับ บ่แม่นเรื่อง ง่ายๆนะครับอยู่ ว่าอยู่ต่างประเทศสะดวกสำบายนี่ คิดผิดนะครับ ถ้าบ่มีเงินก็อยู่ยากลำบากคือกัน เพราะว่าของทุกอย่างก็ต้องไปซื้อเพิ่น เอาเบิ่งผักครับผักตัวนี้เพิ่นน่าคิดถูกครับ เพิ่นเห็นไปซื้อดูเท่าใดบุครับ ผักถูกมากเลย ตามที่เคยซื้อเนี่ย3ถุงน่าจะ5,000วอนครับแต่ตอนนี้เพิ่นคิด6ถุงนี่เพิ่นคิดนี่9,000วอนครับ 9,000วอนก็เกือบ300นะครับ โอ้เกือบ250บาท ไล่ผิดครับ ประมาณ230บาทได้ครับ อยู่ประมาณนี้แหละ6ถุง ก็กำบ่ใหญ่นะครับกำน้อยๆแต่ว่าก็พอกินครับผักสดมากเลย ผักสดมากเลย จะมีผัก ผักชีครับผักชีลาว ชีลาวบ้านเฮาอันนี้มากินกับข้าวปุ้นครับ แซ่บกินสดๆเลยกับข้าวปุ้น สะระแหน่ครับ กินกับข้าวปุ้นแล้วก็จะเป็นใบกะเพราแต่ผัดไก่ผัดหมู กระชายครับเฮ็ดขนมจีน กระชายนี่ก็ น่าจะ 1,500ครับ2ถุงก็3,000ประมาณ40กว่าบาท ประมาณนี้ครับ เบิดนะครับ มารวมยอดสรุป มื้อนี้ไปซื้อของเบิดจักบาทเนาะครับ ตีเป็นเงินวอนนะครับ เงินวอน ตามที่จ่ายเพิ่นก็ 90,000 ครับ 90,000 วอนครับพอดีพอดีครับ 90,000 วอนถ้าตีเป็นเงินไทย เงินบ้านเฮาก็สิอยู่ประมาณจัก 2,000 ประมาณ 2,200 2,300 ครับ ประมาณนี้แหละครับ 2,000 2,200 2,300 ครับตีไป 2,300 เลย ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับของไว้แต่กิน ก็ยังบ่แล้วครับเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อหมูซื้อหยังอีก ซื้อมายัดตู้ไว้ มาคลิปนี้ก็ขอจบไว้ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับว่า ของที่ซื้อมานี่สิเฮ็ดหยังกินแหน่ เดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงสิถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึง ก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ติดตามเบิ่งนะครับว่า สิเฮ็ดหยังกินแหน่ ได้บักหุ่งได้ปลาหมึก ได้ ปลาทับทิม ได้บักหอยมา ติดตามเบิ่งนะครับว่า สิเฮ็ดหยังกิน สิเป็นตาแซ่บบ่ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้นำเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ